แอบ spoil นิดนึงได้ไหมว่าปี 2023 เนี่ย เราจะกลับมาคิโมจิเหตุการณ์ในความทรงจำที่ไม่เคยได้ออกอากาศ
คุณจะเอาตอนคุณหายไปไหมคุณไม่กลับมานอนโรงแรมอ่ะคุณไม่กลับมานอนโรงแรมกลับมานอนโรงแรมอ่ะ
Episode ไหนคือสวรรค์ของคุณ
โอ้โห
สวรรค์
กินป๊อกกี้กับมันอ่ะ
นั่งเกาะ
อ๋อ
ใครมีเรื่องราวมากที่สุด
Episode ที่อยากกลับไปถ่ายอีกครั้ง
ให้สารภาพเรื่องลับๆคนละหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่น
แล้วไปหยิบออกเลยครับพูดดิครับแล้วคือหวัดดีอ่ะมือยังถือครับหวัดดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่านี่
อะไรวะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วอะไรแปลกๆเนี่ยมาตลอดอ่ะ Find your heaven หาสวรรค์เหรอนี่คุณให้กล่องผมหาสวรรค์อะไรฮะ
มีภารกิจวันนี้มีภารกิจครับ
ภารกิจกับกล่องเนี่ยนะ
ลองเปิดดู
มาแปลกๆมาแปลกๆให้ผมตลอด
คิดว่าสวรรค์ยามค่ำคืนสวรรค์ของตัวเองเนี่ยมันเป็นยังไง
ถ้ายามค่ำคืนต้องมีเพื่อนมาเกี่ยวแน่นอนต้องมีแบบเพื่อนฝูงพบปะพูดคุยหรือว่าแบบมีสังสรรค์ปาร์ตี้กันเล็กน้อยประมาณเนี้ยผมว่าก็ดีแต่ที่สำคัญต้องเป็นเพื่อนสนิทแหละเพื่อนสนิทผมไม่เยอะว่าแต่สวรรค์ของเพื่อนผมสองคนเนี้ยจะเหมือนกันหรือเปล่าโทรชวนเลยดีกว่าคุณก็รู้จักดี
อันนี้จะโทรตามเลยเหรอ
โทรเลย
คืนนี้เลยนะ
เอาเลยดิ
อ่า
มาขึ้นต้นด้วยตัว P กับตัว R สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แดนเนรมิตนะครับ และวันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นวันที่ผมตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าผมนัดเพื่อนซีไว้2คน และรับรองว่า2คนนี้คือคนที่หลายคนคิดถึงนะครับ และ2คนนี้โอ้โหใบ้อีกนิดนึงแล้วกันว่าเป็น2คนที่มีอะไรที่แบบลึกซึ้งกับเรื่องของญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาก ผมก็เลยพามาเป็นร้านอาหารกับบาร์ญี่ปุ่นนะครับ เจ้าของเป็นญี่ปุ่นคอนเซปต์เป็นญี่ปุ่นเครื่องดื่มเป็นญี่ปุ่นทุกอย่างญี่ปุ่นหมดและที่สำคัญนะครับร้านนี้มีคอนเซปต์นะครับเครื่องดื่มเสิร์ฟแบบโอมากาเสะปกติเราจะเป็นอาหารเป็นโอมากาเสะแต่ที่นี่เป็นเครื่องดื่มโอมากาเสะซึ่งร้านนี้นะบอกเลยว่าคอนเซปต์เขาแน่นมากเข้าไปถึงนะจะเป็นบาร์ที่แบบเป็นสไตล์ญี่ปุ่นขึ้นไปชั้นลอยเนี่ยก็จะมีโซนที่เป็น p r i v a t ขึ้นไปอีกมีร้านอาหารอยู่ข้างบนขึ้นไปอีกมีบาร์อีกโอ้โหเรียกได้ว่า 4-5 ชั้นอัดเต็มแน่นจริงๆและวันนี้นะครับเราจะตามหากันนะครับกับสวรรค์ยามค่ำคืนว่าข้างในมีอะไรรอเราอยู่นะครับรวมถึงในนี้นะครับจะมีคำถามที่ทางทีมงานเตรียมไว้ด้วยผมเองก็ยังไม่รู้นะแต่เดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์ทั้งแขกรับเชิญเซอร์ไพรส์ทั้งตัวผมเองไปลุยข้างในกัน อะไรกันเนี่ย
คือตรวจ
เฮ้ยโอ้โห
คือแบบไม่รู้อะไม่มีใครส่งผล ATK กันเลยกูก็ไม่รู้อะกูก็มาแบบเสียวๆอะเหมือนกัน
เออก็เพิ่งตรวจมาไม่เป็นไรหรอก
ไม่มี
อ๋อตรวจแล้วเหรอ
ตรวจเมื่อวาน
นี่ผมมี
ไม่เจอ
ไม่ <laughs> ไม่บอก
นี่ไงบรรยากาศเดิมๆมันกลับมานี่ไงโอ้โหนี่เพื่อนผมสองคนนะครับคุณพากุ้ง
ครับผมสวัสดีครับ
และคุณเรโกะนะครับและนี่คือ
คือ
ฮิ
คีโบ
โมจิ
ใช่เหรอวะ ยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่
เฉพาะกิจเฉพาะกิจ
เป็นเฉพาะกิจ
เฮ้ยแต่เอาจริงๆคือแบบคนถามมาแบบ
ตลอด
เยอะคุณโดนถามป่ะ
ผมเล่นเกมทุกวันเนี่ยโมบ้าอะไรพวกเนี้ยถามทุกวันในคอม
เออ
ก็ตรงกลุ่ม
เมนต์ขึ้นตลอดไม่จะเป็นขายแหลกหรืออะไรก็แล้วแต่ผมขายของก็จะมีคอมเมนต์ตลอดว่าเมื่อไหร่กลับมาทำพี่มูจี้เมื่อไหร่กลับมาทำเมื่อไหร่กลับมาทำเมื่อไหร่กลับมาทำตลอด
โอ้ยคือ
คุณล่ะ
แน่นอนค่ะไม่พลาดค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับญี่ปุ่นหรือไทยคือถ้าเกิดว่ามีเราปุ๊บคนต้องมาถาม
ใช่
นี่ไงเพื่อนๆเรียกร้องกันมาตอนนี้เลยใครอยากให้เรากลับมาคอมเมนต์มาเยอะๆ
ครับ
กดหนึ่งรัวๆก็ได้อะไรก็ได้นะสำหรับแฟนคลับคิโมจี้
เม้นมา
ค่ะ
ซึ่งแอบ spoil นิดนึงได้ไหมว่าปี 2023 เนี่ยเราจะกลับมากับคิโมจี้เอ้ยยังไม่รู้
จริงไหมเนี่ย
ยัง
ยัง
ไม่รู้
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 ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ไม่เพราะว่าการทำรายการคิมูจี้บอกก่อนว่าหลายๆคนถามว่าเมื่อไหร่จะกลับมาเนี่ย
จ้ะ
จริงๆมันไม่ใช่แค่ว่านั่งเครื่องบินไปถึงญี่ปุ่นแล้วมึงเอามือถือเซลฟี่ถ่าย vlog ตัวเองมันไม่ใช่นะเว้ยมันมีทีมงานมันมีการบิวงานมันมีเรื่องของการวางแผนว่าจะไปถ่ายที่ไหนคนร่วมรายการคือ่ใครแล้วญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่ว่ามั่วซั่วถ่ายได้มันต้องขออย่างละเอียด
ใช่ เราเป็นระบบ ใช ใช่
ฉะนั้น
ถูก
แขกรับเชิญนัดก่อน
มันต้องรู้ schedule ทั้งหมด10 กว่าเทปมันต้องรู้ทั้งหมดว่าต้องทำอะไรบ้าง
อันนี้หลายคนไม่ค่อยรู้กันเนาะ
มันเลยไม่ง่าย
นี่ไง
มันเลยไม่ง่าย
สปอนเซอร์ก็ต้องแน่นด้วยนะ
ใช่
ใช่เปิดรับสปอนเซอร์อยู่ใช่ไหมคะ
เพราะว่านะไปญี่ปุ่นมันก็ต้องใช้
ใช่แล้วถูกต้องถูกต้อง
เอ๊ะ
เงินเหมือนกันเนาะในการเดินทางการทำทุกอย่าง
เต็มเต็มอ่ะไหนๆมาแล้วนะแขกรับเชิญวันนี้คุณเป็นแขกรับเชิญผม
ครับผม
โอเค
ผมก็ต้องเลี้ยงแขกหน่อย
ยินดี เลี้ยงแขกน่าจะเป็นถั่วปาก อุ้ยแต่แขกขายมันที่นี่เหรอเฮ้ยผมไม่เคยมาร้านนี้เลยว่ะ
ใช่ เอาเป็นว่าคุณสั่งอาหารผมสั่งเครื่องดื่ม
โอ้
เหรอ ไม่โก
เพราะเราสายแพริ่ง
อาหารก็สำคัญแต่ที่สำคัญกว่าคือมี
อะ
PR ไหม
โอ้โหแน่นอนจริงๆ
เท่าที่เห็นไม่มี
อ๋อเขาเห็นไม่มี
ไม่มีเนี่ยมีฉันแทนเนี่ยวันนี้
ครับ ไม่
PR ระดับตำนานเลยนะ
ถ้าละอันนั้นอะร้านฝั่งนู้นที่มีหูกระต่ายเอาเราเปิดไปดูดิ
จริงปะเนี่ย รู้ทาง
มี
คุณต้องอยู่จนประมาณร้านกำลังปิดอะประมาณเที่ยงคืนอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วก็ไปต่อทางนู้น
รู้ได้ไงเนี่ย
จะมีนอนแผ่กันละ
ไม่เอาร้านประจำ
อ๋ออันโน้นนะ
นี่
อ๋อ
เอ๊ะจังหวะดีจังหวะดีมากอ่ะสั่งอาหารก่อน
แม่ อ่ะ สั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย ถ้าสไตล์ญี่ปุ่นนะเอาง่ายๆกินแบบสดชื่นนะไฮบอล ไฮบอลหรือว่าไฮบอลโดยถ้าสมมติแบบอยากให้มันสดชื่นไปอีกเราจะเติมแบบเลมอนหรือว่าแบบมียูสุไหม
มีครับผม
เฮ้ยใส่ยูสุไปเลย ที่วันนี้นะฮะเราเลือกเครื่องดื่มแบบนี้ให้แน่นอนเราต้องการความสดชื่นนะครับและโดยเฉพาะความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วเรื่องความพิถีพิถันนะครับแล้วก็ทุกๆอย่างเนี่ยตั้งใจทำรับรองว่าไม่ผิดหวัง โอ้โหดูความเนียบความพิถีพิถันเนี่ยสมกับเป็นบาร์ญี่ปุ่นนะ ความพิถีพิถันแล้วก็ละเมียดขอใช้คำนี้ความละเมียด มันเป็นแบบนี้จริงๆโอ้โห มาแล้วโอ้โห เมื่อกี้ผมติดอยู่นิดนึง
อะไร
ญี่ปุ่นเขาออกสำเนียงไฮบอล
ไฮบอล
ซึ่งมาจากภาษาอังกฤษ highball ถูกไหม
คุณดูทรงแก้วของมันมันเป็นทรงสูงใช่ไหมแล้วความหนาของแก้วเนี่ยจะค่อนข้างบางนะคะก็คือเขาจะเรียกแก้วทรงนี้ที่ไว้ใช้ดื่มเนี่ยว่าไฮบอล
อ่า อ่า อ๋อซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เอาใส่วิสกี้โซดาเป็นหลักเขาเลยเป็นแก้วทรงนี้ถ้าเป็นฝรั่งเขาจะเป็นแก้วแบบแก้ววิสกี้อ่ะมันจะสั้นๆหน่อยแล้วก็ใส่เป็น
อ่า
on the rock อะไรเงี้ย
ถ้าเป็นจีนก็เป็นอย่างนี้สั้นๆเล็กๆอย่างนี้ครับกึ๊บเข้าไปอย่างนี้
เนี่ย
เคยลองแล้วแม่งทะลักเข้าหน้า
และคำว่า tendo เนี่ย
อ่าเท่งเนี่ยแปลว่าสวรรค์
แปลว่าอะไรฮะ
โดก็คือมิจินะคะเป็นถนนก็คือเส้นทางสู่นั่นเอง
เส้นทางสู่สวรรค์
ใช่แล้ว
เฮ้ย
นั่นนี้
เอางี้เนื่องจากวันนี้เรานานๆเรามารวมกลุ่มกันที
ครับผม
เรามาเล่นเกมกันดีกว่า
โอ้
ระหว่างรออาหารนะระหว่างรออาหาร
พ่อแม่ลูก
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเป่าชุบเลยครับพ่อ
เฮ้ย
พ่อแม่รออยู่แล้ว
ไม่มีทางเลือกเลยว่ะ
อะไรนะ
ไม่มีทางเลือกเลย
อ้าวจะเป็นพ่อ
เป็นลูกได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเป็นแม่ให้ก็ได้เกมอะไรคุณ
อ่ะเกมนี้มานี่
เกมอะไรวะ
เอาจริงๆผม
อย่าบอกนะเปิดมาอุนิที่ขายอยู่ เกมไม่ต้องการ
เฮ้ยเดี๋ยวคือเอาจริงวันนี้ทีมงานเตรียมมา
ไปอิน
อ่า
เขาบอกว่าจะมีคำถามที่เขารวบรวมมาทั้งหมดเนี่ยคำถามแบบนี้คือ
อ๋อ
โอ้
เป็นคำถามที่คนอยากรู้ซึ่งเราจะยังไม่รู้นะว่าเขาจะถามอะไรเรา
ตลอด เหมือนกัน ครับ
ค่ะค่ะ
ผมก็ไม่รู้นะ
คำถามแรกเลยเมื่อไหร่ออก เมื่อไหร่ออกอากาศเมื่อไหร่ออก
อ่า
เมื่อไหร่
อากาศ
ใช่ใช่
ออก อ่ะผมคนแรกใครคนสอง
อ่า อ่างั้นสองก็ได้อ่ะ
สองนะคุณสุดท้าย
อ่ะสองนี่สามอ่ะหนึ่งสองสามนะมา จับคนแรกเลยโอ้โห เหตุการณ์ในความทรงจำ ที่ไม่เคยได้ออกอากาศ
ว้า
เฮ้ย คนละ
ผมคนแรกใช่ป่ะผมคนแรกต้องตอบก่อน
อ่ะคนแรก
ค่ะค่ะ
อ่ะของผมจำได้ว่าเคยไปอยู่ EP หนึ่งเรียกว่าเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วกันที่เขาไม่ค่อยต้อนรับเราเท่าไหร่
อืม ไอ้มัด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 ป่ะมัดป่ะมัด
พูดไปเถอะ
ฮะ
มัดมัดมัด
อ๋อมัดเหรออ๋อมัดมัดอ่ะมัดเชือก
มัดมัด เออ
ซึ่งแบบเรามองหน้ากันเลยว่าเฮ้ยเรามาผิดที่ผิด
มัดเชือก
อ่า
เวลาเพราะว่าทำไมแบบเขาไม่ค่อยแบบ friendly กับเราทั้งที่ตอนอื่นๆแบบเฮ้ยเหมือนทุกคนจะ enjoy กับเราแต่นั้นเรารู้สึกได้เขามีรังสีบางอย่าง
อ่า อ่า อ่
อืม
สักพักหนึ่งมึงจะมัดตัวขึงไว้ที่นี่หรือเปล่า
า อ่า
อ่ะอันนั้นเราพยายามตัดให้แบบเขาไม่ดูแย่มาก
อ่าอ่า
อ่า
อืม
ใช่ป่ะแต่ในความเป็นจริงใน feeling อ่ะ
มาคุ
มาคุเลยมาคุจนแบบต้องคุยกัน
มาคุเลยทำอะไรก็ลำบากอ่ะต้องตัวเล็กๆอ่ะเออเพราะว่า
เหมือนเขารำคาญเรามากอ่ะ
เชื่อ
ใช่
คอร์สเขาเด็กลูกศิษย์เขามานั่งกันเต็มห้องใช่ไหมแล้วทุกคนก็ต้องเงียบเพื่อจะเพ่งสมาธิดูเขามัด
ใช่
แต่พวกเราเหมือนกับพวกเราแม่งไปถ่ายไง
อ่า
กองถ่ายอ่ะ
ใช่ซึ่งจริงต้องบอกว่าเราขอถูกต้องทุกอย่างนะ
ขอหมดแล้ว
ถูกต้องติดต่อไปล่วงหน้า
ก็เลยงงว่า
ซึ่งลูกศิษย์เขาก็ต้องรู้ดีว่าเรามีถ่ายทำเนาะ
ทำไม ใช่อาเรโกะเหตุการณ์ในความทรงจำที่ไม่เคยออกอากาศ
ก็ น่าจะเป็นพวกเวลาไปถ่ายสาวๆสวยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เจาะจงว่าเป็นตอนไหนนะแต่ว่าแบบเวลาถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยคือเหมือนพวกเนี้ยก็จะกระดีกระดาเป็นพิเศษแล้วก็คือเหมือนกับแบบจะหาโอกาสคุยกับสาวๆนานๆมากขึ้นน่ะ
ไม่มีงาน
ไม่มี
นานมากขึ้นน่ะ
ไม่มีงาน
ไม่มี อาเรโกะเข้าใจไปเอง
นั่นแหละคือ พอกล้องคัดไปแล้วเนี่ย
งาน
ไม่มี
บทสนทนายังไม่จบมันหาโอกาสคุยกันต่อด้วยโดยที่ฉันไม่ต้องเป็นล่ามให้เพราะมันจะคุยกันเองต่อค่ะทุกคน
งาน
ไอ้นี่คนเดียวไอ้นี่คนเดียวไอ้นี่คนเดียว
แหม อย่าโยนอย่าโยนอย่า
ไอ้นี่คนเดียว
ไม่
โยนอย่าโยนคุณจะเอาตอนคุณหายไปไหมคุณไม่กลับมานอนโรงแรมอ่ะไม่กลับมานอนโรงแรมไม่กลับมานอนโรงแรมอ่ะ
คุณ
คุณจะเอาตอนอย่างนั้นไหมผมก็จำได้นะ
ไอ้
มี
มันมีอยู่หลายอยู่กันนะ
ไม่ ไม่ตรงคำถามครับอันนี้ความทรงจำที่ไม่ได้ออกอากาศครับ
อ๋อไม่ต้องคำถามนะ อ๋อโอเคโอเคถ้าเป็นของ
อ๋ออ๋อ
เชิญต่อครับเชิญต่อ
ผมนะ เป็นของผมเป็นตอนที่ไปที่ออนเซ็น
โอ้โหจะออกอากาศได้ไงเรา
คือมันมีหลายซีนที่ผมวันนี้เราลงไปด้วยกันเบื้องหลังคือแก้หมดแล้ว
เห็นกันหมดแล้ว
และ อีเนี่ยเข้ามาด้วยเสร็จเข้ามาในห้องผู้ชายได้ไงเพราะเราเข้าได้แล้วก็มาแหวกดูซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเรโกะได้เห็นอะไรของเราไปแค่ไหนเพราะมันมีสิทธิ์เห็นจริงๆถูกป่ะเพราะเราไม่ใส่อะไรเรานอนแล้วน้ำมันใส
น้ำใส
ตากล้องเข้ามาก็ถ่ายก็เห็นนะบางช็อตก็เห็นต้องตัดออกอ่ะมีช้างบังอ่ะเอาง่ายเห็นป่ะ
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
เออ
อ่ะตาเลโกะและคำถามที่สอง
ว่า อะไรอ่ะ
คำถามคือ episode ไหนคือสวรรค์ของคุณ
โอ้โห
สวรรค์
คุณต้องตอบก่อน
อ่ะดิฉันก่อนเลย
ไปทางขวา
สวรรค์เหรอ เปิดโลกมากตอนที่ไปคาเฟ่แมวเพราะตอนนั้นน่ะตอนที่ไปถ่าย
โอ้
โอ้
อะ
ย
ย
ยังเป็นวงการบันเทิงเลยป่ะเอาแบบ
ก็เราเป็นทาสแมวอะ
ไม่ก็บอกมาเลยว่าไอ้บาร์โฮสอะไรนั่นก็พูดไป เออเราไม่เคยเข้าเราเข้าวันนั้นครั้งแรกเราก็ตื่นเต้นก็เข้าไป
ไม่ มันเกี่ยวข้องตรงที่ตอนนั้นเรายังไม่มีแมวเป็นของตัวเอง
อ๋อเหรอ
ยังไม่ได้เลี้ยงแมว
จริงเหรอ
ใช่ตอนนั้นยังไม่ได้เลี้ยงแล้วพอไปปุ๊บได้สัมผัสปุ๊บก็แบบรู้สึกติดใจมากกลับมาต้องเลี้ยงแมวให้ได้จากนั้นก็
นานขนาดนั้นเลย
เหรอ
คือหลังจากนั้นประมาณปีหนึ่งก็ถึงได้เลี้ยง
อ๋อพอสัมผัสแมวปุ๊บอยากเลี้ยงแมวเลยล่องสัมผัสช้างน้อยเลย
ใช โอ้โห
อยากเลี้ยงช้างน้อย
ช้างน้อยใส่น้ำร้อน
เออ
อ่ะของคุณอ่ะของคุณ
ของผมเหรอถ้าเอาแบบฟันธงเบอร์หนึ่งเลยสวรรค์สุดๆนะ
ครับ
ผมเอาเป็นนอนหนุนตูดแหละ
ว้า
ว
น้องอะไรนะเดี๋ยวก่อนน้องอะไรวะ
ฉันคิดไว้แล้วจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ
นานะจัง
โอ้โห
เดี๋ยวนะจำแม่น
คือจะบอกว่าวันนั้นน่ะที่นั่นน่ะเขาต้องมีหลายๆคนถูกไหมคุณ
ใช่
ในเมนูอ่ะแต่ว่าวันนั้นน่ะเขาดันเตรียมน้องนานะมาให้คนเดียวซึ่งผมก็บอกเลยว่าน้องนานะเนี่ยถือว่าความน่ารักอะไรอย่างนี้นะก็อาจจะแบบประมาณ
ใช่ อ่า
B B นิดๆอะไรเงี้ยนึกออกป่ะแต่แบบระดับ
แต่
A อ่ะ rank A rank S อ่ะยังไม่เห็นแต่มึงก็หมดตัวกูบอกเลยเป็นหมื่นเป็นหมื่นอะวันนั้น
หมื่นบาทนะไม่ได้หมื่นเยน
เป็นหมื่นอ่ะอ่ะคุณได้คุณได้คุณได้
ผมเหรอโอ้โหจริงๆมันเยอะนะเพราะเราทำกันเป็น100 EP นะ ถ้าจะบอกว่าอันนี้ได้ป่ะ
ค่ะ
ไม่เอานะเกาะ
กินป๊อกกี้กับมันอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยว คุณอย่ามาพูดอย่างนี้ดิสวรรค์บ้าอะไร
Very good จำได้เปล่า
คือมันเป็นช็อตที่ผมน้ำตาไหลพราก
ใช่มันร้องไห้จริงๆ
แบบขำไปร้องไห้อะไรก็ไม่รู้แบบไปหมด
จริงๆแล้วมีความสุขมากใช่ป่ะ
กลัว
หรือว่า
เอ๊ะ
มันเป็นจังหวะพีคสุดอะ ที่มันความรู้สึกมันแบบมันสุด
สุดในสิ่งที่เห็นและสุดใน
ใช่
ใช่
สิ่งที่เพื่อนร่วมงานกระทำกับมึงด้วย
ใช่
สุด
เห็นน้ำตาแดนนี่ครั้งแรกก็ตอนนั้นแหละ
ใช่ สุด สุดสุดสุดอ่ะนี่นะมาฮะ
จ้ะ มา
นี่
โอ้มึงเตรียมมันมาเยอะขนาดนี้วะเนี่ย
อ่า
โอ้โห
โอ้
เอาแล้วไงอันนี้แม่งชัดเจนเลย ในกลุ่มพิธีกรใครมี เรื่องราวมากที่สุด นับ1 2 3ชี้เลยแล้วกัน
ให้
อ่ะ 1 2 3
หนึ่ง สอง
กูชี้ตัวเองด้วยก็ได้
คือแดนนี่เนี่ยที่ผมกับเลโกะชี้โดยที่ไม่ต้องนัดเลยเนี่ยคือมันมีเรื่องเยอะจริงๆ
ครับ
ใช่
คือปกติพวกเรานอนโรงแรมเราเช่าโรงแรมนอนด้วยกันหมด
ใช่ อยู่ทุกคน
ก็ไม่มีอะไรนะแต่พอนัดกองตอนเช้าลงไปกินข้าวผมก็เจออีป้าเลโกะลงมานั่งไม่แต่งหน้าอยู่คนเดียว
นั่นไม่ต้องมาแทรกเรื่องกูเลยไม่ต้องมาแทรกเลย
ก็คือเราจะเจอกันตลอดแต่แดนนี่เนี่ยไม่เจอเว้ยที่กองสมมติว่านัดตรงหน้าร้านคาเฟ่ข้างหน้า 10 โมงเงี้ยเจอกันเงี้ยจะขึ้นรถตู้เงี้ยจะ
อ่าอ่า
late ละหรือว่าจะถ่ายละมันจะยังไม่มาแต่ไอ้หนุ่ยโปรดิวเซอร์บอกเอาเลยถ่ายไปก่อนตั้งแต่มาเรามาหลายครั้งที่มันวิ่งเข้ากล้องมานั่นคือจริงๆไม่ใช่ว่ามา fake
ใช่ ไปดูย้อนได้
มันมีอันหนึ่งที่จำที่ผมจำได้ทุกวันนี้ก็คือแบบว่าแดนนี่แม่งคือมาสายใช่ป่ะแล้วนั่งแท็กซี่จากสนามบินมา
ใช่
ที่เป็นลูกสาวยากุซ่า
อ่า
ถ่ายสองคนริมถนน
อืม
ถ่ายอยู่
แล้วคือมันนั่งแท็กซี่เข้ามา
ใช่
ได้สิ
คือมันสายของมันอ่ะมันไม่รู้ไปทำอะไรของมันอ่ะมันจะสายของมันอ่ะจนในกองตั้งชื่อว่าฉายาเจ้าชาย situation แบบเจ้าชายแบบมีเหตุการณ์อะไรเงี้ยตลอดอ่ะ
ใช
คือต้องมี่สักอย่างอ่ะก่อนถ่ายอ่ะแดนนี่อ่ะแต่ก็รอดได้ตลอดนะ
นี่
ใช่
ก็แบบมันถ่ายได้ไม่มีอันไหนหายอะไรยังไงนะก็รอด
ใช่คืองานไม่เสียค่ะงานไม่เสียบอกไว้ก่อน
ก็รอดได้ตลอดก็รอดได้ตลอด
งานไม่เสียแล้วก็เอาตัวรอดได้ทุกงาน
แต่ทีมงานจะตื่นเต้น
ตื่นเต้นทีมงานตื่นเต้นนึงเฮ้ย
มีงานตื่นเต้นนิดนึงอ่ะต่อ
ต่อ
กลับมาที่แดนนี่ใช่ไหม
ออกวนกลับมาหาผมแล้วเหรอโอเค
อันนี้ กลับมาคุณจับกลับมาคุณจับ
เมื่อกี้คุณไปหมดเลย
นั่นคืออะไร
เอ้ยอันนี้คำถามดีอ่ะ
อะไร
episode ที่อยากกลับไปถ่ายอีกครั้ง
อ่า
โอ้โห ผมก่อนด้วยดิ
เออใช่
เออ
ผมพูดแทนคุณผู้ชมแล้วกันนะ EP เนี้ยเป็น EP ที่ยอดวิวถึง1ล้านวิวเร็วที่สุด นมสวย
อ๋อ
อันนี้แทนคุณผู้ชม
อ๋อ
ซึ่งตอนนั้นอ่ะ มันเป็นปีอะไรตอนนั้นปีอะไร
น่าจะ 2018ป่ะ
มีอะไรวะ อ๋อ
ผมเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะดูว่าปี 2023
ปีเก่า อ๋อปีล่าสุด
ใครจะได้แชมป์นี้
อ๋อ
นี่เห็นไหม
ก็ให้มาคุยใหม่
อ่ะเทเลโกะ
ตอนที่ไปสัมภาษณ์คนที่ชายหาดที่ทะเลญี่ปุ่นขาวมาก
โอ้ เออดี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 ชายหาดก็ดี
อยากกลับไปอีกรอบเพราะว่าตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าตัวเองหุ่นยังไม่ดีพอจะฟิตหุ่นแล้วไปแข่งกับเขา
ก็ไม่เห็นใส่อะไรวันนั้นก็ใส่ปกติ
ก็วันนั้นไม่มั่นใจไงแต่ว่าจากนี้จะฟิตให้ดี
แต่เขาบอกตอนนี้เขา
หมายความว่าถ้ามีต่อไปถ้ามี
ขึ้น
EP หน้าจะใส่บิกินี่เดินอย่างนี้เหรอเอาอะ
บิกินี่
ไอ้
ได้วะได้วะ
นิดหน่อย
ของคุณของคุณ
แล้วอยากกลับไปถ่ายเหรอถ้าตอบคาเฟ่แมวกูโดนตบหัวแน่นอน ไม่น่าใช่คาเฟ่แมวเอาแบบที่คิดออกตอนนี้นะถ้าผมจะเอานะผมอยากซ้ำ
อยากซ้ำ
เบอร์เลสคูอีกที
โอ้
แต่คราวนี้แบบอาจจะแบบเราอาจจะแบบพิเศษนิดนึงคืออาจจะขอเขามานั่งคุยแบบอย่างนี้เลยก็ได้
เออเนาะตอนนั้นไม่มีนั่งคุยเนาะ
นั่งคุยอ่ะเพราะตอนนั้นไม่ได้นั่งคุยตอนนั้นแค่เดินแล้วเขาทำงานอยู่ไงมันวุ่นวายไงแต่ถ้าได้นั่งคุยอ่ะมันก็จะแบบ
อืม ก็จริงเจาะลึกขึ้น
แต่ผมว่าคุณก็ชอบความวุ่นวายหลังฉากนั้นใช่ไหม
ก็ดีได้เห็นอะไรที่แบบไม่เห็นเหมือนกันแล้ววันนั้นเขา
<laughs>
take care เราพิเศษขึ้นไปอวยพรเต็มเหนียวเลยบนเวทีมีโชว์มีอะไรแบบโอ้โหแม่งโคตรยิ่งใหญ่อ่ะ
ใช่ใช่เขาขึ้นมา จากโอมากาเนสนะครับวันนี้จัดให้ วันนี้นะครับแน่นอนฮะเราจัดเต็มนะครับกับอาหารญี่ปุ่นให้หายคิดถึงกัน
ว้า ว
ซึ่งแน่นอนนะความเป็นญี่ปุ่นนะอย่างที่บอกมันคือความละเอียดความพิถีพิถันแล้วก็การใช้วัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็คือ
อืม
อืม
การันตีได้ว่าอะไรที่แบบญี่ปุ่นน่ะคุณ
อือหือ
อืม
ก็รู้เป็นไง่
ใช
ญี่ปุ่นก็จะขาวๆหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาหารนะ
เฮ้ย
หิมะ
อาหาร
ก็จะ
อ๋อ
อ๋
ขาวๆหน่อยแล้วก็เนื้อ
กินหิมะ
อ
ปลา
เหรอ
ฮะพวกปลาแบบเนื้อจะขาวๆหน่อย
อ๋อ จ้า
ครับผม
แน่นอนนะครับจัดมาแบบนี้ก็ pairing นะครับกับเครื่องดื่มเย็นๆสดชื่นสดชื่นได้เต็มที่
อ๋อ สไตล์ญี่ปุ่นกันไป
สไตล์ญี่ปุ่นกันไปครับมา enjoy กันดีกว่า
อิตาดากิมัส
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 ไม่ได้พูดนานลืมใช่ไหม <laughs> แต่ก่อนพูดแต่ก่อน่พูด
จริงใช่เมื่อกี้เฮ้ย ใช
เคยพูดจะแดกกันนะ
คำถามต่อฮะ
เอามา
ต่อไปตาเรโกะครับผม
ยาตา ไป
คุณอร่อยมากคุณอร่อยมาก
เปลี่ยนได้ป่ะ
เฮ้ยไม่ได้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 
อะไรไม่ได้ อะไรวะ
ให้สารภาพเรื่องลับๆคนละหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่น
เรื่องลับๆของตัวเองเหรอ
ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นความลับนะ
โอ้ยโคตรฟินเลย
เฮ้ย
ก็ไม่มีนะ
เลโก้เหรอเดี๋ยวนะแต่ของเลโก้จะมีเรื่องไม่แต่งหน้าผมตกใจสุดละ ลงมาแดกข้าวอ่ะ
ตอนเช้าเฮ้ยอันนี้เล่าให้ฟัง
แล้วพวก อันนี้เรื่องจริงเลยนัดกันประมาณสัก8 โมงแล้วลงมา7 โมงไปกินข้าวก่อนลงมาเนี่ยก็คือมึนๆง่วงๆก็ลงมาตักอ่ะซุปมาวางอ่ะไอ้ข้าวปั้นมากูก็นั่งกินกูก็มองไปตรงข้างหน้ากูอ่ะก็
เออ
อ่า
มีผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่ก็แบบไม่ได้คิดอะไรเลยผู้หญิงแบบปกติทั่วไปเลยเราก็กิน ทำไมไม่มีใครลงมาวะ เลโกะอยู่ไหนพิมพ์ในไลน์ไลน์ก็เด้งตอบกลับมาฉันนั่งอยู่ในโรงอาหารแล้วแกก็นี่ไงแกก็มองมาสิ กูเริ่มนั่งแดกกูเงยหน้ามองไง เหมือนเป็นมนุษย์ป้าคนหนึ่งที่ ยังไม่แต่งหน้า
ก็ตอนนั้นมันรีบมากินก่อน
หัวกระเซิ งอยู่ใส่แว่นคือแบบ
ใส่แว่นด้วย
อ่า
ไม่รู้เลยนั่นคือเลโกะแล้วกูอย่างเงี้ยกูเงยหน้ามองเงี้ย เลโกะเหรอ พอแต่งหน้าปุ๊บลงมาก็คือเหมือนอย่างเงี้ยก็คือเหมือนอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนั้นผมก็ตกใจเหมือนกันพอสมควร
อ่า
อ้าวงั้นนึกของตัวเองออกมั่งละ คุณพล่ากุ้งค่ะ
เอ้า
เวลาที่ถ่ายงานเสร็จปุ๊บเนี่ย
ทำไมฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าเขาจะไปไหนต่อไปเดินนู้นเดินนี่ต่อแล้วเขาไม่อยากให้คนจำได้ว่าเป็นเขาเนี่ยเขาจะใช้วิธีถอดแว่นออก
เออจริงจริงจริง
ถอดแว่นออกแล้วเอาผ้ามาโพกหัว
เออ
จะเหมือนเป็นพวกแขกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเอาผ้าโพกหัวแล้ว
เออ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 ใช่
ไม่มีแว่นอ่ะคุณนึกภาพดูมันคือคนละคนกันเลยจริงๆเออ
คือเพราะอะไรรู้ป่ะ เวลาเข้าพวกร้านแบบพวกร้านแบบ 18 บวกกูเดินเข้าสบายๆหน่อยคนไทยเยอะ
อ่า
เคยเจอเคยเป็นอย่างเงี้ยแล้วไปหยิบปลอมเลย
ฝากเพื่อนนะ
ปลอม มีคนไทยทัก
ไม่ที่ต้องถามว่าพี่บอกมึงซื้อฝากเพื่อนใช่ไหม
แล้วคนไทยอยู่ข้างคนไทยแบบผมครับพูดดิครับ
เอ้ย
แล้วคือหวัดดีอ่ะมือยังถือครับหวัดดีสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะสุดท้ายกูปลอมตัวไปเดินเล่นดีกว่าสบายใจกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ปลอมง่ายมาก ใช่แล้วทุกคนไม่เคยเห็นพล่ากุ้งถอดแว่นด้วย
คือปกติคนปลอมตัวมันต้องใส่แว่นเว้ย
<laughs>
ไอ้นี่แม่งปลอมตัวถอดแว่นแม่งมีอยู่คนเดียวในโลก
แดนนี่อ่ะ
แล้วผมจะเผาใครเนี่ย
<laughs> บอกตัวเองก็ได้นะ
เรื่องที่พี่ผ้าเขาไปโคมแดงอ่ะโนบิตะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องนั้นจริงเลยเหรอ
เก่าเก่า
เดี๋ยว
ออกอากาศได้ไหมฮะ
ไม่ใช่โนบิตะโทบิตะ
โน
โนบิตะ
ไม่ใช่
คือคนไทยจะชอบเรียกว่าโนบิตะโนบิตะ
คือ
อ่าอ่า
มันเป็นย่านหนึ่งในโอซาก้า
เอาง่ายเลยพูดตรงเลยถ้านึกไม่ออกก็นึกว่าเป็นแบบเหมือนกับเดินเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นห้องแฟลตที่เรา
พูดซะ
อ่า
ต่อเป็นล็อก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 ต่อกัน
อ่า
แล้วภายในล็อกเนี่ยก็จะมีสาวงามเนี่ยนั่งอยู่จะมีคล้ายๆแบบยกพื้นแพลตฟอร์มประมาณอย่างเงี้ยเท่านี้เลย
อ่า เหมือนเป็นแท่นญี่ปุ่นอะแท่นญี่ปุ่น
แล้วก็มีสาวงามนั่งแบบ แล้วแต่งตัวแบบไม่เหมือนกันเลยถ้าเป็นช่วงในเทศกาลบอลโลกก็จะเป็นบอลโลก
โอ้
ล็อกหนึ่งเป็นบราซิลล็อกหนึ่งเป็นญี่ปุ่นล็อกหนึ่งเป็นอาร์เจนตินา
คุณไปหลายรอบเหรอรู้เนี่ย
เออนี่จะถามเหมือนกันเฮ้ยทำไมมันรู้ว่ามีหลายธีม
ไม่ใช่ เพราะว่าไปรอบหนึ่งแล้วอ่ะคุณต้องเดินให้ทั่วก่อน
อ๋อ
เลือก
ตอนนั้นผมเจอทั้งโปเกมอน
อ่ะ เอ๊ะ
ผมเจอทั้งแม่ชีเทเรซ่า
นั่น
โอ้โห
ผมเจอทั้งดราก้อนบอล
โอ้
เจอนางพยาบาลเจอ
โอ้
maid เจอ การ์ตูนตัวการ์ตูนอนิเมะเจอเพียบไปหมดเลยอ่ะ
สุดท้ายเลือกอะไร
สุดท้ายไปจบที่
ฟรีเซอร์
อะไรอันนี้เป็นความลับไม่บอก
อ่า
ไปโอซาก้าไม่ยากขึ้นแท็กซี่แล้วก็พยักหน้าแล้วพูดคำเดียวว่าโทบิตะ
นะ ผมว่านี่คือสวรรค์ยามค่ำคืนจริงๆนะได้มา reunion ได้มาปาร์ตี้ได้มาพูดคุยสนุกสนานกับเพื่อนๆแบบนี้นะครับพร้อมกับเครื่องดื่มวิสกี้วิถีญี่ปุ่นนะที่กินเข้ากับอะไรก็อร่อยกินกับเพื่อนที่ไหนก็สนุกนะครับ นี่แหละครับ Find Your Heaven หาสวรรค์ของคุณให้เจอครับ ปีหน้า 2023 ครับ
หาโอกาส
บอกตรงนี้เลยว่าคิมูจี้กลับมาครับผม
เฮ้ย
เดี๋ยวลุยกันปีหน้า
ติดตามนะแล้วก็ช่วยพิมพ์เชียร์มาเยอะเพราะว่าจะได้แบบเกิดขึ้นจริงๆ
ใช่
จริงตอนนี้มันที่แดนนี่บอกอะผมไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้นละกี่เปอร์เซ็นต์นะอาจจะแบบว่าต้องการตัวต่อจิ๊กซอว์มาเพิ่มเติมถ้าเกิดเพื่อนๆช่วยกันคอมเมนต์เข้ามา
เอ๊ะ รับสปอนเซอร์อยู่ใช่ไหมคะ
นี่ โอ้แน่นอนครับรับเต็มๆครับผม ยังไงเดี๋ยวเจอกันแน่นอนกับคิโมจิ วันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณครับ
บายบายมาตาเน
ครับ